วันนี้จะมาเปรียบเทียบหน้าเก่ากับหน้าใหม่นะคะ รูปเก่าเห็นได้ชัดเลยค่ะว่ามีกรามหน้าเหลี่ยมมาก ถ่ายรูปออกมาหน้าก็จะเหลี่ยมตลอด อันนี้เป็นหลังจากออกจากห้องผ่าตัดเลยค่ะ อันนี้หลังจากนอนโรงพยาบาลไป1คืนนะคะ วันที่3ค่ะปากบวมมาก และนี้วันที่5คือบวมแบบหน้าจะแตกอยู่แล้วอะค่ะ ที่6ก็เริ่มดีขึ้นมาหน่อย รอบ1อาทิตย์ค่ะ อันนี้7วันต้องใส่ผ้ารัดหน้าตลอดเวลานะคะ อันนี้2อาทิตย์ค่ะ แต่งหน้าออกข้างนอกได้แล้ว และนี่ก็4อาทิตย์ค่ะ อีก1วัน1เดือนแล้วค่ะกับการผ่าตัดหน้า รู้สึกว่าเริ่มเข้าที่ประมาณ 80% แล้วค่ะ และก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ รูปนี้คือแบบท้อแท้มาก กินอะไรไม่ได้ร้องไห้ และอันนี้ก็เป็นรูปล่าสุดค่ะ ครบ1เดือน หน้าก็จะประมาณนี้นะคะ และคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มาหาหมอวันนี้ค่ะ Follow up 1เดือนหลังผ่าตัด มีได้ทำที่โรงพยาบาลเอเชียนะคะ วันนี้ก็พอใจแล้วค่ะ รู้สึกว่าหน้าตัวเองหวานขึ้น รอเข้าที่จริงๆก็ประมาณ6เดือนค่ะ